เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วิวัฒนาการและทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วครับผม F แล้วคนเดียวคนเดิมนั่นเองนะครับผมวันนี้นะฮะผมก็จะมารีวิวปืนของผมนั่นเองนะฮะแล้วก็การตั้งค่าของผมทั้งหมดนะครับในซีซั่นนี้นะครับก็มีเพื่อนๆหลายคนนะถามมาว่าพี่ปืนนั้นแต่งยังไงของแต่งอยู่ไหนล่ะครับเล่นแล้วไม่เห็นมีของแต่งเลยกั๊กหรือเปล่าทำไมไม่ให้ก็ผมมีเหตุผลนะก็คือนั่นแหละครับก็คือของแต่งยังไม่ลงตัว <laughs> นั่นเองนะครับถ้าลงตัวผมจะมาทำคลิปรวมแบบนี้ให้ดูนะครับในการเล่นของผมนะครับผ่านๆมาก็จะเป็น MX9 นะที่ผมเล่นในซีซั่นนี้นะครับ MX9 M AK แล้วก็ AMR แล้วก็เป็นเจ้าตัวของ SKS แล้วก็จะเป็นเจ้าตัวของ MSMC ในซีซั่นนี้ที่ผมเล่นนะครับในแต่ละซีซั่นก็จะเล่นไม่เหมือนกันผมก็จะรีวิวไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็รีวิวของแต่งนะครับส่วนเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวมี Fennec บ้างอะไรบ้างผมก็จะมาบอกอีกทีนึงแล้วกันนะฮะโอเคเริ่มจากปืนแรกก่อนเลยแล้วก็เอามาจากปืนที่5ก่อนเลยแล้วกันปืนที่5นะฮะก็คือเจ้าตัว MX9 นะครับผมจะพูดไวๆนะครับให้เพื่อนๆแคปรูปเอานะครับนี่คือ MX9 ของผมนั่นเองแคปรูปเอาเลยนะครับปืนลำกล้องก็จะเป็นลำกล้องปืนจะเป็น MIP นะครับแล้วก็พานท้ายเป็นเจ้าตัวนี้นะครับผมนะครับมาราธอนนั่นเองแล้วก็เลเซอร์นะครับ 5MW แล้วก็ใต้ลำกล้องแล้วก็แมกกาซีนนะครับมีประมาณนี้นะครับก็จะ status ก็จะอยู่ขวามือนะครับให้ดูกันเอาเองแล้วกันนะฮะที่ผมเล่นแบบนี้จริงๆนะใครอยากแต่งตามแต่งได้เลยนะครับผมใครอยากเปลี่ยนอะไรเล็กๆน้อยๆก็เปลี่ยนได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็น AK ที่ผมไม่ค่อยได้เล่นมันนะครับก็ผมจะแต่งประมาณนี้แต่ผมไม่ค่อยได้เล่นนะแคปไปได้เลยฮะจะมีประมาณนี้นะครับผมจะไปเร็วๆเลยนะเพราะว่ามีของแต่งปืนนะครับแล้วก็มีการตั้งค่าอีกนะครับต่อไปก็จะเป็นเจ้าตัวของ AMR นั่นเองนะครับผมสไนระเบิดนั่นเองผมก็จะแต่งแบบนี้นะครับผมสไนระเบิดผมนะครับก็ perk เจาะเกราะนะครับ FMJ แล้วก็ Mono OWC Markman RTC นะครับแล้วก็เป็นแม็กระเบิดนั่นเองนะครับแคปแล้วยังแคปแล้วนะไปกันต่อ SKS นะฮะ SKS ผมแต่งแบบนี้นะครับใครได้ดูคลิปที่เพิ่งลงไปเมื่อไม่นานนี้นะครับเพิ่งผมลงคลิปถัดจากไม่ใช่ดิผมจะพูดไงวะคลิปก่อนอันนี้คลิปหนึ่งอะครับก็คือคลิป SKS นั่นเองนะฮะก็ใครที่อยากรู้นะรอ SKS ก็นี่เลยครับ SKS ที่ผมเล่นในคลิปนั้นเลยนะครับอันนี้แบบในคลิปนั้นเลยนะครับที่มันลงตัวแล้วนะครับแบบนี้เลยนะครับผมนิ่งนะฮะ MSMC ผมจะเป็นไม่ใช่แบบว่าโนสาย no scope 100% นะครับอาจจะมีขึ้น scope ยิงมั่งแต่เป็นระยะใกล้นะครับแต่ว่าผมไม่ได้ใส่ลำกล้องนะก็ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ของแต่งปืนก็จะมีประมาณนี้ส่วนของแต่งปืนที่ ไม่ได้เอามาใส่ก็จะเป็น Fennec Fennec ก็ใส่แบบนี้นะครับ Fennec แบบนี้ 100% เลย ผมเล่น Fennec แบบนี้นะครับ แบบนี้ 100% เลยนะครับ cap เลย cap เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ มีคนขอเจ้าตัว ตัวไหนนะ เดี๋ยวนะ เครียดเลย หาก่อนนะครับ มีคนขอ เป็นเจ้าตัว RUS มานะครับ RUS ผมแต่งแบบนี้นะครับ RUS ผมแต่งแบบนี้นะครับผม RUS แต่งแบบนี้นะครับ ก็คือ ผมแต่งแล้วมันเล่นได้จริงๆนะ ไม่ใช่เล่นไม่ได้นะครับ เล่นได้แต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้บิวไม่ได้แต่งให้มันแบบว่าดีที่สุด แต่ว่าผมแต่งให้มันพอเล่นได้ เพราะผมไม่ได้เล่นบ่อยนะครับ แล้วก็แทบผมไม่เล่นเลยดีกว่านะครับ ไม่ได้เล่นเลยนะ แต่ว่า ก็แต่งของแบบนี้คือเล่นได้แน่นอนครับ แต่งตามเลย SKS นะฮะ ต่อไปก็จะเป็น Holger มีคนขอมานะครับผม Holger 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 นั้นใน BR นะครับ Holger จะเป็นแบบนี้นะครับผม เป็นแนวแบบขึ้น scope ไวนิดนึง แล้วก็นิ่ง ค่อนข้างจะนิ่ง แล้วก็จะเป็นระยะอะไรประมาณนี้ฮะ cap แล้วนะ ก็จะมีแค่นี้หรือเปล่า มีแค่นี้นะครับ แค่นี้ ส่วนลูกซอง ผมไม่มั่นใจว่าลูกซองผมแต่งไว้ไหม โอเค ลูกซองผมแต่งไว้ นี่ครับ BY15 ผมไม่เล่นซองอื่นนะ ผมเล่นแค่ BY15 นะครับ Echo ไม่เล่นนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายลูกซองนะครับ นอกนั้นก็คงจะไม่มีอะไรแล้ว นอกนั้นปืนอื่นไม่ได้เล่นเลยครับ ในส่วนของ AR นะ ในส่วนของเจ้าตัวปืน M13 เดี๋ยวผมขออนุญาตทำ quest ของมันก่อน แล้วผมจะมารีวิวอีกทีที่หลัง หรือว่าถ้าใครรอไม่ได้ก็ช่องอื่นนะครับ เขาอาจจะรีวิวเร็วกว่าผมนะ แต่ว่าผมเนี่ยแบบเอามันเน้นเล่นจริงเลยนะครับ ก็รอดูกันได้ ใครที่ชอบติดตาม ชื่นชอบผลงานผมก็รอติดตามได้เลยนะครับ โอเค ต่อไปก็เป็นในส่วนของ การตั้งค่าทุกอย่างที่ผม ใช้นะครับ ในส่วนของ BR นะครับ ผมจะบอกแต่สำคัญสำคัญนะ นี่จะเป็น 4 นิ้วที่ผมเล่นนะครับ 4 นิ้วที่ผมเล่น ผมขอเปิดก่อนทีละอันนะ โอเค โอเค ประมาณนี้นะครับ 4 เอ้ย เดี๋ยวนี้ยังไม่ออกเลย เอ้า เฮ้ย อย่าบอก โอ้โห แม่ง setting ให้ผมเป็นอย่างนี้เฉยเลย เดี๋ยวผมขออนุญาต setting กลับก่อนนะครับ ไม่งั้น เล่นลำบากแน่ โอ้โห แย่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  แต่เพื่อนๆน่าจะเห็นแล้วนะ นะครับ ใครที่ โอเค save แล้วนะ นี่ฮะ ก็ประมาณนี้ ผมไม่อยากไปเซตอะไรมาแล้ว <laughs> กลัวเหลือเกินนะ ประมาณนี้นะครับ 4 นิ้ว อย่างที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้เลย มีประมาณแค่นี้นะครับ ที่สำคัญสำคัญนะ กระโดด นั่ง สไลด์ แล้วก็ เปลี่ยน magazine แล้วก็เล็งผมจะอยู่นิ้วขวาหมดเลยนิ้วชี้ขวานะครับแล้วก็มา ไม่บันทึกไม่บันทึกโอ้ยวุ่นวายจริง <laughs> อันนี้ก็เป็นพื้นฐานของ BR นะครับก็คงไม่มีอะไรมากมาย นะครับลอง จดจำนะครับแล้วก็ไม่ทันก็ลองแคปดูครับหยุดคลิปแล้วก็แคปเอานะครับ ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ส่วนต่อไปก็เป็นความไวแล้วกันเพราะกราฟิกไม่มีอะไรอยู่แล้วนะครับ หรือใครอยากจะดูกราฟิกนะครับกราฟิกก็แบบนี้ low high นะครับ คุณภาพกราฟิก low แล้วก็ frame rate high นะครับผมปรับได้แค่นี้โทรศัพท์ผมไม่ได้แรงนะครับ ส่วนความไวหยุดแคปเลยครับแคปเลยฮะ อันนี้ความไวแบบนิ้วปกตินะครับไม่ได้ยิงอันนี้ความไวแบบนิ้วแต่ยิงนะครับ อันนี้ก็เป็นความไว gyro นะครับ เมื่อกี้นิ้วแบบยิง นะครับประมาณนี้ อันนี้ความไว gyro นะครับ gyroscope ของผมใน BR นะครับใน BR ประมาณนี้นะครับตั้งค่า BR ประมาณนี้ ครับเก็บยาเก็บเกราะอะไรพวกนี้นะครับ ผมจะไปไวๆเลยแล้วกันนะครับส่วนรถไม่มี นะฮะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ข้อความด่วนไม่มีอะไรแล้ว นะครับหมดแค่นี้นะครับคือผมจะรอให้ของแต่งผมเนี่ยมันเซ็ตตัวให้ได้เต็มที่ก่อนนะครับผมถึงจะเอามาบอกท่านผู้ชมนะครับไม่ใช่ว่าผมไม่ได้อยากบอกท่านผู้ชมในคลิปนะแต่ว่าบางอย่างบางอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันยังไม่โอเคผมได้เปลี่ยนไปเรื่อยแล้วผมรู้สึกว่าโอเคเนี่ยเซตเนี้ยผมจะเล่นไปถึง จนกว่ามันจะรีซีซั่นใหม่หรือไม่ก็ nerf buff ใหม่นะครับ ผมก็จะเอามาให้เพื่อนๆดูแบบถ้ามั่นใจแล้วนะก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย